ประวัติเมสันเมาท์เกิดเมื่อวันที่ สิบ มกราคม คศ หนึ่งเก้าเก้าเก้า เมาท์เกิดที่แฮมเชียร์ เมืองพอร์ตสมัธ ในตอนที่เป็นเด็ก เมาท์ได้เล่นให้กับทีมโบอาฮันโลเวอร์ และยูไนเต็ดเซอร์วิสพอร์ตสมัธ โดยตอนอายุ สี่ ขวบเขาได้เข้าฝึกกับทีมอะคาเดมี่ของทั้งพอร์ตสมัธและเชลซี สัปดาห์ละครั้งก่อนที่จะตัดสินใจเข้าร่วมทีมเยาวชนของเชลซีในปี สองพันห้า เมาท์อยู่กับทีมเยาวชนของเชลซีถึง สิบสอง ปี ก่อนที่จะถูกเลื่อนขั้นชุดใหญ่ในปี สองพันสิบเจ็ด และถูกส่งไปให้วิเทสอาร์เนม สโมสรในเนเธอร์แลนด์ ยืมตัวใช้งาน หนึ่ง ฤดูกาล จากนั้นในปี สองพันสิบแปด เขากลับมาที่สโมสรอีกครั้ง ก่อนถูกส่งไปให้ดาร์บี้ เคาน์ตี้ยืมตัวใช้งานอีกหนึ่งฤดูกาล และเมื่อกลับมาที่เชลซีอีกครั้งในปี สองพันสิบเก้า เขาก็ได้ประเดิมลงสนามให้กับทัพสิงห์บลูอย่างเป็นทางการ ภายใต้การควบคุมทีมของแฟรงค์เลมพาร์ด จากนั้นในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เรียกได้ว่าเป็นฤดูกาลอันยอดเยี่ยมสำหรับเมาท์ เพราะเขาเป็นหนึ่งในนักเตะชุดพาเชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยสอง ซึ่งในปีเดียวกันเมาท์ก็ได้รับโหวตให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำสโมสรอีก ด้วยแถมในฤดูกาลถัดมาเมาท์ยังได้รับรางวัลเดียวกันนี้อีกเป็นปีที่สองติดต่อกัน แต่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ก็เป็นปีที่แม้แต่นักเตะที่ดีที่สุดของสโมสรอย่างเมาท์ก็ต้องมาเจอกับความยากลำบาก พอแม้จะมีการเสริมนักเตะเข้ามามากมาย ภายใต้เจ้าของใหม่อย่างท็อดโบลี แต่สุดท้ายเชลซีก็จบได้เพียงอันดับที่ สิบสอง ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก แน่นอนว่าล่าสุดเมาท์นั้นปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเชลซี และเลือกย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ บวกโบนัสอีก ห้า ล้านปอนด์ ตามการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน